กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนายเซฟตี้เกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูการเล่น Miyagi Ryota ของผมนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อาจจะค่อนข้างหยาบหน่อยคลิปนี้เราก็หยาบครับคลิปนี้ก็หยาบอีกเพราะว่าเอ่อ replay ค่อนข้างหัวร้อนนะ <laughs> หัวร้อนเพราะตัวเองนี่แหละไม่มีอะไรหรอกเออ เอาล่ะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเรียวตะนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดใครเติมครั้งแรกนะครับผมเติม เอ่อห้าสิบบาทนะครับก็จะได้ตัวละครตัวนี้มาเลยนะผมนะไม่แน่ใจว่าห้าสิบบาทหรือยี่สิบห้าบาทก็ได้นะผมเอาล่ะ ก็ไปรับชมกันเลยครับผม let's go เอาหน่อยเว้ยมามามา เรียวจิน ตัวละครที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้อัพรูนนะ <laughs> แต่เป็นหนึ่งตัวที่แบบว่า เล่นบ่อยไม่ได้ไม่เชิงเล่นบ่อยหรอกแต่อดีตอะเล่นบ่อย ตอนแต่ก่อนอะเล่นบ่อยมาก ส่งมา เฮ้ยดังดิ <laughs> ลงลง สวยงาม เฮ้ยล้ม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 สวยสวย ส่งมาส่งมา เบา <laughs> ชิวๆอ่ะ สวยงามอารามแท้แรตรึง ไม่ลงไม่ลงไม่มีทางลงอ่ะ เฮ้ยช้าเกิน เฮ้ย <laughs> ใจเย็น ไม่ดังก็อะไรสักอย่างเนี่ยเอาเลย เรียบร้อย เอา ยืนนิ่งทำไม บ้าเปล่า เฮ้ยตบ <laughs> จบแล้ว สวยครับแต่ไม่ลง ไป สวย ไม่ลงไม่ลง สอง ส่งควายหลังว่าโคตรเท่ สวย เห็นซ้ายสกุระงี้ โอ้ลงอันนี้ลง ผมพลาดเองผมพลาดเอง เฮ้ยโทษโอ้ลง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ จะส่งแต่มัน double ไง double shot โทษที เอาว่ะไม่ทานา เพื่อนผมเดินพันขาเพื่อนบอโทษทีว่ะ เฮ้ย โอ้ตรงไม่ถึงไกลเกินไป เมื่อกี้ถ้าเกิดผมตบส่งช้าไปนิดเดียวนี่คือโดน steal ละ เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยสวยโอ้ถ้าออกงี้ เฮ้ยจังหวะสอง ฟุกุดะไอ้ลูคาวาเริ่มหล่อนแล้วครับ ไปดีบามา สวย อย่าพลาดอย่าพลาด ไม่พลาดแน่นอน โอ้ แหลกแหลกแหลกเริ่มแหลกแล้ว เฮ้ยจังหวะสองโอ้โหเดาไปเลย ซากูเดาไปเลยซากูเดาไปเลยไม่ได้ไม่ได้ ห้ามรอห้ามรอ โอเคสวยครับ เฮ้ยตบ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอ้โหลงแน่วะ สวย เชี่ย มันลงได้ไงอ่ะ มันก็ต้องลงอยู่แล้วมันโล่งขนาดนั้น สวยสวยสวยเซนโดเซนโดเออเซนโดตบไม่ได้ครับ โอเค ได้อยู่ยังมีโอกาสยังมีโอกาส โอ้ยโดนโดนเบียดโดนเบียด เฮ้ยลองโดนสลิวเอ้ยสวยเกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้ ไป อย่าวิ่งชนพี่น้อง ถึงเวลาได้เลย ใจหมาเฮ้ยอย่า <laughs> ใจหมา <laughs> ใจหมาจัดจัด เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าดีใจไป เออเทนซ้ายไปสวยครับจีจีครับผม เยี่ย วู้ สุดยอดไปเลย เฮ้ยเป็นเฮียอะไร <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ ฉันบล็อกจุดหนึ่ง มาเลยบ้ามา โอ้โห เห็นอนาคต ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเนี่ยน่าจะแย่นะผมเพราะว่าเจอนี่สวยครับ โอเรโนคันจิดะ ติดฟูกุดะฟูกุดะมันน่ารำคาญว่ะ ไปเลยสัตว์ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอ้ล้ม เฮ้ยสวย น้อยโพส ทำไมเมื่อกี้กูไม่ชูดวะ ไอ้เหี้ย เอาหน่อยไอ้สัตว์ เออผมพลาดเองอ่ะ เชื่อผมไม่ไหวแล้วอ่ะ มันปวดหัว ดังเลยเออ ชูดโล่งๆ สวย ฮ่า <coughs> สวย ผมจะต้อง steal ไว้ได้ นี่คือปัจจัยแรก มันชะงักแต่ผม steal ไม่โดนอะดิ สวย กระโดดตบ ทำไมกูไม่ตบสองวะ ฮะ เป็นอะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ตบไม่โดน อยู่ด้านหลัง ไปเซนโด สวย กูรู้ว่ามึงมีท่ามาตาย เยี่ยม เห็นซ้ายแล้ว อุ้ยสวย เฮ้ยสวย <laughs> เหี้ยอะไรกูเนี่ย เฮ้ยสวย บาย ไอ้เหี้ยกูเป็นตัวทำแต้มหลักเลย อย่างงง สอง ดีบ้าวสวยมาก <laughs> เป็นอะไร <laughs> เมื่อกี้น้องกระโดดตบผมอ่ะ <laughs> น้องหล่อนละลูก เออ ไปโล่งๆ โอ้ยดีดีดี ยังดีขึ้นมาหน่อยนะ เออ intercept บอล ไป ดีนะที่ซากุมันล้ม ถ้าไม่ล้มเนี่ยผมน่าจะโดนตบ เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห โทษว่ะ พลาด โอเค ใจหมาวะ ใจหมา ใจหมาสปอร์ต ใจหมาสปอร์ต โอเค ไม่เป็นไร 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 แต่เมื่อกี้น่าจะส่งให้ผมแล้วผมจะได้ทำแต้ม ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> น่าจะได้นะ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ อืม มาแล้วมาตึงๆอีกแล้วเฮีย ตึงอีกแล้ว โอ้ยตบไม่ถึง อยู่ด้านหลัง น่าจะมีโอกาสแพ้นะ เพราะว่ามันเล่นเซนเล่นยากอะ <coughs> ตัวละครมันเล่นยากครับ ทั้งเซนโดแล้วก็ผมเอง เมื่อกี้ผมก็ลืมดูด้วยตอนดับตัวว่าเลือกตัวอะไรมา ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมโดนฟุกุดะมันตัดหน้า ไปโล่งๆ อืม ตบดิ โอ้โห แพ้แล้วครับ ตบ เอาเลยครับ คลิปนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะผมก็อาจจะมีการเล่นที่แบบแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะผมบางจังหวะมันก็แบบ มัน มันมองเห็นแต่ว่า มันก็ตบไม่ได้หรือว่าบางทีก็ steal ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยเรื่องของคำว่า rule นะผมเพราะว่าเออผมไม่ได้ปั้น point guard อยู่แล้ว เคยจะปั้นนะผมแต่ว่าปั้นไม่สุดนะเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนเป็นเซนเตอร์เพื่อที่จะเอาไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ของเอ่อ Overtime นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Overtime ก็มีการจัดแข่งนะผม เอ่อ วันนี้วันที่อะไรเนี่ย <laughs> วันนี้รับปิดรับสมัครแล้วผมเที่ยงคืนนี้นะผมแล้วก็ถ้าเกิดใครมาดูก็คงน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงนะครับผมก็พลาดไปนะ เพราะว่าเออพี่เนี่ยไม่ไม่ทันจริงๆนะครับ พี่เขา confirm มาไม่ทันนะครับ แล้วก็ทีมน่าจะเต็มไปแล้วนะผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรก็ติดตามชมได้เลยครับผม บ๊ายบายวู้ อ่าวันนี้ดีไม่ดัง เออ เจอกันครับ